มนผู้้นำลาผู้อเลยถือหนักอัน้นอเลยข่ายนี่แหละกรมตะจ้าหนะขายนี่ไปทางไรบันเอไปไหลานล่อบ่อชกงานฟาเราฟาหละอขหายนี่เนาะ มีเฮนาเฮ็ดเนาะกับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีฮักแพงเบิดอสุขสุขคนพี่น้องไงเนาะเบิรชมองชวบอลวาสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกับสวัสดีพี่น้องทางฝังไทยอีกนึงพอๆกับช่องยูทูบพงเอาเยียงใจใจกันหน่อยเพียงเนาะ อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเพิ่มเต,มเตมิมกะมาอยู่ทางหาัทางหน้าดินดอนตอนน้นหยะหรือว่าทางเงินเบาทรงนเพียงเนาะทางเบาทรงที่เขาเจ้าวา่วาจะเวงขายนเพียงเนาะมีแต่ว่ามาเบิงตัวจริงพี่น้องเนาะมาเบิงตัวจริงเอาในบ้านมาเบิงนเพียงเนาะเพื่อเป็นสักขีพยานนะกับ่นสิจด,ดบทบันทึกนเพียงเนาะในใบซื้อขายนเพียงเนาะอย่างไรก็มาเบิงมาชมร่มกันพี่น้องเลย FC ซี ที่หักแพงเนาะเพงนเพงนาะมื้อนี้อ่อยา,ายังบ่ได้ไปทางใดพี่น้องออกมาพี่กไกเอะพี่น้องเนาะอ่าไกอดิพี่น้องเอ้ยอยู่ในอันมองอยู่บงເຊົາหม่องເຊົາານເນາະຖືວ່າไก่พอสมควรพี่น้องນາະເອີพี่น้อง,อองจักสิว่าນດນາະมื้อน,นี้บางທື່ອบา,างອາດຈນທາຕໍປไก่บางອືອາจຈະบ่ได้າว่า มนันนั่นเนะพี่น้องมันไกลของไปทางนั้นทางนี้กับบททวงบททันต้องกะขอโทษขอภยัยเอฟซีท่านึงไปไปเบิง่งไปชมกันในบ้านเพิ่งกมาได้พี่น้องเนาะในขั้นตอนการมาเบิ่งที่ดินเนาะว่ามันสะมะีประมาณจักเแมตคูณจักรแมตลองพิมพนะ์เนาะเดี๋ยวอ่นในบ้านเพิ่งเหตุายละเอียดแต่ว,ว่าจดบนันทึกแล้วเอากะสีเบิง่ง นาะเพียงเนาะเบิ no, no. Han, ่งชมกันภายพี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งชมกันผู้ทางเพิ่นเว้ากันจนบ่อยากจักจนบ่อยากได้ยินเพิ่นอ่าเสียงบ่ฮู้จักเสียงเพิ่นพี่น้องจังได๋ก็มาเบิ่งมาชมกันนพีในที่ราคาที่ดินว่า3ล้าน5พี่น้องเนาะแต่ค่าในบ้านเพิ่นสิเอาเท่าไหร่เดี๋ยวจังได๋ก็ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องไป พระเจ้ามาเกี่ยวเขาดับจ้างจางนี้ก็ไรพี่น้องเอจะว่า้าสินหาพนี้าพันห้าันซ้าพหาอันย้าันาันห้นหกันห้ันห้ันาันันกนาัห้นาพีนนอ้าพันตกาัน้นห้านน้าาพันาพัา้ จะใช้ยูใช้บ้านไีดูดมบ่ไปเจ้าเป็นลงไปแล้วทางเนีนยเป็นกินข้าวพี่น้องเก <c oughs> <c oughs> ี่ยวข้าว

าเกดเลยโตาเลยเเลอยู่หองน้านากนไเลอยู่หองล่ะตัวนี้เลยไหรอตัวนี้เลยไหนนาเห็ดนี่นะเบื้งนี้นะเบื้องง พูผูนำลาเน้อหักอันนข้าเออารนี่แหละกมานะานี่ไปทา้งหลายบบเออไปอย่างลอย่างอเนาช่วงเราไ่แห่เราลาญล้ารหนี่เนาะ mì hè ai hết nó anh nhập khẩu về thằng bà phụ nằm nó phần tục mình này xăm cấp nhám nặn đấy xăm nhám đường cao đường chip nằm hay nào

โอ้ใช so <sh akes vik Worlds> uh? ่ล่ะตอนี้บอกแข็งโตนี่ลงไปพุทธแข็งั่นเนาะส่วนบางขันเกี่ยวพี่ไฮน่าเนี่แม่นเบิร์ตตันข่าชุกนี่บ่ฮะเออตตัเป็นไฮน่าตนข่าชุกนี่แม่นเบิร มันใส่กกเชือกนี้เนาะใส่ลงมานี้เออปีนี้ก็เรายังเกี um ่ยวได้เราจึงมาเกี่ยวอยู่อ่ะปีหน้าพุ่นนี้บอกส่งแจงได้คำเจ้าจะเห็นอืมอันนั้นคนอาจารยบอกตัวนาะ

ก็เอาไรได้ไปทเขาเนาะไรได้เนโอ้ยยูโอ้ข่างามดีน้ำหงเนาะ Ước cầm cua đại biển Hà Na vẫn cũng giữ đó Chăm ừ. kín Nó <laughs> <Cái nữa, cú. cười> Chăm kín này, cua, cua. Ừ. Cái gì, cái làm ừ. Chăm làm ừ. dũ áng chăm nó Dũ áng dũ lúp chăm Nên thế thang nào, Nó thang nó <laughs> Phần tân viết nỉ bộ men không con không kín không kín không không เออเบอนกายดล้า่ว้ไ้มาอ๋อมาไปอยู่ด oh. ้ยแต่จิดตัวนี้แต่ฮอดเซษดเาก็ได้แล้วุกอารออห้องไปนี้บ่ไม่ได้ไม่ได้ขวมห้องบ่อ จะลากันหลอดนี่บ่โอ้โหไปละเห็ดตอเนี่ยนี่หนามไยโจเห็ดบุรีมันกล่ไปแล้วบ่ะ

บอลกนี hallway, ่บ่เกี่ยวมาพี <S <S ่แบบนี้เนาะลากนี่เกี่ยวขึ้นมาพี่

Mặt là xe máy xe, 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 xe. Ừ. lắm luôn. lắm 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 cho lắm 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 ดูเด็กมาจงเลยมาแานานี่มาเอาดิมันบ่เด่นมีเอ็นปลาอยังพวกปันใดเนาะนีแต่ป่านขั้นขึ้นนลำเข่าลำให้เลยใส่เลยอืม,ด,อมดินนะถิ่น้องเนาะแต่ว่าเขามาเบิงบ้งเบิ้งเ่ายคลิปไว้เพื่อเป็นหักฐานให้พ่อแม่พี่น้องเอฟ เบิง่งชมไปน้ำกันที่ว่าลายเติบอยู่เนาะมันใส่นี้ใส่หันจบขดเนาะขดมาขดนี่ใส่รักตัวนี้โอ้คือพันพันปอกปอกปอกเออ เออคือเห็นพันปอกๆอยู่นี่สิละเออคือซื้อพุ่นเกี่ยวพี่ประมาณอ่าประมาณนั้นถึงเฮกตาร์ประมาณนี้ ได้อยู่เรืองเฮกตาประมาณสมไรประมาณ3ไรพี่น้องเนาะสาีเขาเบิงประมาณ3ไร่บ่ไ,นนไ,ได้ใส่ปุยป่ะมันมันบรยากงามเนาะ n ่ามันหย่าไย chân đại นี่ chín ล่ะ đã lơ bớt đại <laughs> เด้อ <laughs>

ประมาณนี้ละถึงเฮกตาร์ประมาณนี้ซุนจุดนะประมาณนี้เดี๋ยวได้ถามเขาดูเขาตกลงกันบ่เฮ็ดดีกันบ่หัดเฮ็ดีกันบ่เย่นได้ไปปลยมเือเลยวก็ เป็นอะไรไลยเออไม่แล้ววะเจ้าน <schnell> <C> ่ะเป็นเจ้าของที่ดินเนาะเออเจ้าผู้เดียวบ่านี่งใช่ลูกผัวจังลูกผัวเคยอยู่เลยไอ้ถามกันไงบ่ถามแล้วกันเออไอ้แน่ดิอ๋อแล้ออกมาเบิ่งแล้วเอ่อเรามีแต่ว่าให้พวันเป็นเขียนใบมอบกับมสซีดด้วยแหลการถามกันเลยนะ ตกลงกันเงียบมื่อไหนหายกันบ่ไมเขียนอาได้บ่บุมมีบนนั่งเทียงกับบุมีเอารถจตามสบายเยรถมาเลยเทียงกรไดยอะักเตียงพื่อใช่เทียงยันเทียงรถมาเลยเีนั่ี่นี่บ้านก่นียอน่ตะกี้อะนอนอยู่หัน

เรามาดุเธอนี kh kh ้เรามาขอข้าวกลนเด็กข้าวิเราีข้มาขอข้าวน้ำเจ้าเราเคยกินเราเคยเด็ข้าเป็นเคยาเดียอจไป้แก่าจเนีาเดนกายกรักเอาไนก็รกักพ่กจะไปอะยาตเท นี่รอจังเอ๊ะเอ็มที่ ขึ้นไปขึ้นมาอยู่กับชิมเอปีลจปีนงอสามเป็นผู้ือเจ้าเป็นผู้ือชนเนารจ้าสามามพี่

để, để ra các <laughs> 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 <bữa áo> <laughs> <laughs> con mắt có chuyện hai với tập một tay lên mùa bờ thành tay bôi sai mùa sai tay bôi chào tôi ray nọ kìa tuấn ăn kìa chịu cái đứa phụ luôn, cái xe xong quân cho con chơi, con ông chơi đấy, đứa nong chơi hả nè, đứa nong chơi, mì phay mì phay, cái cháu kien chơi, à phụ cháu cùi gan, cháu cùi gan à, với cậu, tham kien cháu đi bên lửa thay nhẫn, rửa mương mai này, nay cào nè, nàng, kiến đứa, ốt, mua đồ nước cào giấy ta như thế rồi như thế nhà thật sư thật ừ. bay đây, bay cái này căn nhà căn sưu khái, cái khái đây này, tung mỏng nó bay đấy. này nhà căn sư khái. bên bên cơ bản Hm. <laughs> <laughs>